สวยจากขอนแก่นครับเนสวีเจก่อนที่ลูกสาวคนสวยนี้จะได้ทำการแสดงนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณแม่ด้วยแล้วนะครับคุณแม่มาจากขอนแก่นเลยนะครับให้คุณแม่อวยพรให้ลูกเนสหน่อยสิครับ<ด>ลูกกำลังจะทำการแสดงแล้วครับค่ะค่ะ,ค,ะค่ะน้องเนสวันนี้แม่มาเป็นกำลังใจให้นะคะก็ะขอให้น้องเนสทำโชว์ให้ดีที่สุดแล้วก็ ผู้ชมที่รอชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ที่คอนเสิร์ตนะคะสู้ๆนะคะกำลังใจให้ค่ะขอบคุณคุณแม่มากครับบ,บทเพลงรุ่นคุณแม่บทเพลงแรกที่จะนำมาขับร้องก็คือเพลงสเสน่หาจากต้นแบบของคุณนด,ดาวิยาการนะครับเน n เจ็ดครับ รักแปรฉันน้ำตาโน้ต่าเป็นสรงฉันคงต้องขาดใจตายและสวีเจ็บนะครับแต่ว่า ท่านชัดคงรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนผมว่าเราแปลกๆหูไปนิดนะครับวันนี้ดนตรีไพเราะแล้วก็อบอุ่นเหลือเกินนะครับต้องขอขอบคุณวงซิมโฟนีออเกสตราจากโรงเรียนรุรยางทหารอากาศอำนวยเพลงโดยเรืออากาศโทพพิรุณเจ้วงครับขอบคุณครับและเรามาฟังคอมเมนเตเตอร์นะครับเริ่มจากคุณไก่ครับเชิญครับครับสวัสดีครับเนสครับสวัสดีครัสวัสดีครับคุณแม่ทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตคอมเมนต์ลูกสาวนะครับแล้วก็ลูกๆทุกคนนะครับเอาล่ะมา,าสำหรับน้องเนสนะครับเพลงเสน่หาถือเป็นเพลงยากเพลงหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งเรนแบบสูงแล้วก็ต่ำนะครับถือว่าเราทำได้ดีนะโดยโดยการคอนโทรลเสียงแก้วเสียงแก้วเสียงเป็นเป็นคนที่แก้วเสียงดีมีเนื้อเสียงที่เนกลักษณ์จำได้น,นี้พี่ชอบนะครับมีการใส่ลูกหยอดเข้าไป ใน,ในลักษณะของเพงไทยสากลในยุคนั้นนะครับแล้วก็ข้อดีมากๆคือเนสเนี่ยดูค่อนข้างรลีหลกซือไม่ขมวดคิ้วใน,ในเรื่องหน้าตานะครับแต่แต่การเดินอะไรยังไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่พี่ยังไม่รู้อะไรนะครับออแล้วก็มีอย่างหนึ่งเรากระพิบตาช้าเป็นิดหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าขนตาหนักไปหรือเปล่า ลูกคืมคึมนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำคึมคึมนี้มันมัน,ม,นมันแปลกหูพี่ไปนิดหนึ่งสำหรับโน้ตที่เป็นเออเป็นเหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ของเพลงนี้นะครับที่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นการดีไซน์ใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันแปลกหูยังบอกไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับแล้วแต่คนชอบเรื่องพูดเพลงอยากให้กระชับกว่านี้นิดหนึ่งนะครับเ,เ,เพราะว่าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ ความช้าของของยุคเนี่ยมันเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนเพราะฉะนั้นกรุฟเราหรือว่าจังหวะในการร้องเราอาจจะกระชับผสมประสานเข้ามานะครับตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นทำได้ดีนะครับโดยรวมๆครับโชคดีครับขอบคุณครับ,บคุณแม่ครับสวัสดีครับเนสสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับก็วันนี้พี่ว่าทำได้ดีกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์วันนี้พี่ก็ตั้งใจที่จะจับผิดอยู่ว่าอารมณ์จะแข็งแข็งเหมือนที่เคยผ่านมาวว่าวันนี้มีความละมุนแบบว่ามีความอ่อนโยนเหมือนคนมีความรักจริงๆนะครับ <c oughs> ก็ชอบตรงที่อย่างที่พี่ไก่บอกมีเก็บคาแรคเตอร์ของเพลงประเภทนี้ไว้คือบางช่วงมีการร้องแบบเล b แ็ค คือร้องหน่วงจังหวะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็พี่ว่าพี่ตีนิดเดียวมือที่อยู่บนอกเนี่ยมันมันบ่อยมันนานไปหน่อยนะครับก็ไม่รู้จะตีอะไรละโชคดีครับขอบคุณครับคุณฟังครับสวัสดีนะครับนองเนสสวัสดีนะครับคุณแม่ผมขออนุญาตขอลูกสาวเฮ้ยขอคอมเมนต์ลูกสาวนะครับเพิินพูดตกไปนิดนึงนะครับ น้องเนสนะคะเป็นคนที่มีเนื้อเสียงแก้วเสียงสวยมากแต่สู้กับหน้าตาของน้องไม่ได้เพราะหน้าตาน้องสวยกว่าแก้วเสียงครับกระโถนอยู่ใต้เก้าอี้นะครับถ้าทนไม่ไหวนะฮะจะบอกว่าเพลงนี้นะครับมีหลายเวอร์ชั่นมากมีนักร้องหลายท่านอะามาถ่ายทอดไว้แต่วันนี้น้องเนสทำได้เป็นเวอร์ชั่นของตัวน้องเนสเองเลยครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ เทรซิ่งใหม่นะครับซึ่งสร้างขึ้นมาเองอาจจะเป็นครูสอนด้วยแล้วเราก็กรุ๊ปํำใหม่นะครับสิ่งเดียวที่พี่ว่าอาจจะเป็นข้อไม่ดีนิดๆนะครับคือดินามิกนะครับรู้สึกมันจะไม่คมเท่าไหร่นะครับแต่ทุกอย่างรวมๆแล้วดีส่วนเรื่องที่พี่ไก่บอกกระพริบตาช้าเนี่ยพี่ว่าดีแล้วนะครับเพราะว่าพี่ก็อยากมองตาน้องเนสเป็นนานๆนะครับผมส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอให้โชคดีครับ คุณแม่อยู่นู้นนะครับสวัสดีคุณแม่ทีครับเนสวีเจ็ดครับลูกของคุณแม่คนต่อไปจะเป็นใครจะตรงใจท่านผู้ชมหรือไม่คอยสักครู่นะครับ